ไปเลยไปเลย มาอยู่นี่แม่ก็ไปเรียกอยู่บ้านนู่น โอ้ เร็ว เดี๋ยวรถมา อยู่อะไรในดงอ้อยเนี่ยฮะ มาอยู่อะไรในดงอ้อย รถเยอะแยะเนี่ยเห็นไหมรอยรถ เข็นดินเนี่ย ไปล้มเลยไปล้มเลย รอยรถเขาเข็นดินอยู่เนี่ยมาอยู่อะไรอยู่นี่ จะเหยียบเอา ไม่เจอไอ้ข้าวเลย เออ ไม่เจอไอ้ข้าวมันเลย ไหนเดี๋ยว ไปเลย ทำไมไม่ไปอยู่บ้านล่ะ หืม ข้าวมันไปไหนของมัน หืม ชอบอยู่กองขยะใช่ไหม ฮะ ชอบอยู่กองขยะ นู่นไอ้ดำ ขุด ลูกลังกันจนเป็นทางลื่นเลย กินหมดลูกเข้าแล้ว อ้าว ไปแล้วนะ เอาอะไร